เสียรอนมาละ
ไล่อนาวินมาแล้ว
ครับ
เสียรอนไล่นาวิน
เดี๋ยว รบกวนเซรอนจอดรถแล้วเดินมาหาผมหน้าแท็กด้วยฮะ แล้วก็คนขับของพรพรสุภานะผมก็จำชื่อไม่ได้ที
อ่าพรสุภา
อ่า
มาเลยครับจะได้ทำการแข่งขัน
คนขับเข้าไปยัง เข้าไปคู่ได้ไหมครับผมจะได้รู้กัน
อ๋อเข้าอยู่ในแล้วอ่าโอเคให้เขาคุยกัน
อ่า
อ่า
สองในสามเปล่าเสียนก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาข้อสรุปให้
เดี๋ยวจะลบไปเจรจาก่อน
ไม่ไหวแล้วตอนนี้ ขวิดหมาขวิดมาแล้วนะ
คู่เอกสำหรับคืนนี้ครับ พรสุภากับไร่อนาวิน ไม่ลุ้นกัน
อ่ะและรบกวน ด้านหน้าตู้ช่วงนี้นะฮะ กรรมการจะยืนตรงกลางนะฮะเพื่อชูมือให้ในตู้เห็นมือ
ใช่ครับ
รบกวนเดี๋ยวมันจะบังนะฮะรบกวนย่อลงนิด
บังนะ
ผลเพราะมันเป็นไฟ อาร์ ที นะชิงไฟนะครับ
ครับ รบกวนเลยฮะ
พรสุภาครับ
มันมีผลเลยนะทุกอย่าง
โอ้โห
รบรบกวนเบาเพลงให้นิดนึงฮะ
สมัยตอนผมเชงมีคนไม่ขนาดนี้
นี่ครับเสียรอนครับเสียรอน
อ่ะ
โอ้โหวันนี้นี่
นี่บอกได้เลย
เป็นผมเป็นคนขับเนี่ยผมเหยียบคลัตช์ขาสั่นเลย นะ
มองมองไปนี่อุ่นหนาฝาข้างเลย
เออ
เดี๋ยวมาติดตาม
หลายๆท่านอาจจะ
อ่ะ
ไม่เคยนะ
ตอนนี้ฮะฝั่งฝั่งไล่พรสุภาเนี่ยเขามีนอกมาเยอะอยู่
ใช่ก็มีให้อยู่
ครับตอนเนี้ยพรสุภาตอนนี้มีอยู่เยอะฮะตอนนี้ผมขออัน
อานาวิน
ทางใครจะเล่นทางอาณาวินเนี่ยเดินมาหาผมหน่อย
บางรอนไม่บางรอน
อ่า
เสียรอนเสียรอน
ใครใครจะอยู่ฝั่งเสียรอนเนี่ยรบกวน
เปิดมาเพียบเลย
อ่ายกมือเลยครับใครอยู่เสียรอน
เดินมาหาหน่อยเออ
เสียท็อปครับ
ยกมือขึ้น
<laughs> เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
ทาง ทางพรสุภาเนี่ยผมจัดตามคิวก่อน
มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ครับ
โอ้โห
ตรงนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก
พยายามอย่าเดินเข้าไปใน พยายามอย่าเดินเข้าไปในที่เราโค้ชแท็กแล้วนะ
จะเล่นเป็นรันต่อรันหรือเล่นสองในสามเลยก็ได้นะฮะ
อ่า
เพราะล้อกลมๆผมไม่รู้หรอกใครเร็ว
ใช่
อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนะ
อย่าลืมไปนะชิงไฟด้วย
อ่า
เออแรงกดดันมันมีให้เห็น
โอ้โหวิ่งมา
กำลังพูดคุยกันอยู่
อะไรนะ อ๋อ
อ้าวเท่าไหร่พี่
ตกลงกติกาครับ
อะ ขอฟังพี่อยากได้ราคาไหนพี่เอ่ยมาก่อนดีกว่าเออ เออ พี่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 ต้องพูดมาผมเอ่ยไม่ผมพูดกลางเออ
เดี๋ยวเอามาอีกแล้วโอ้โห
พี่พี่อยากลองราคาไหนอ่ะ
<laughs> บรรยากาศ
โอ้โหกูนี่กูเดิน
เออ
เพียบเลยครับยูทูบเบอร์
มานี่กูนึกว่างานคอนเสิร์ตที่หายมึงมาดูอะไรกันเนี่ย
ลองห้าหนึ่ง
เยอะแยะเลย ตะเกียว
ห้าหนึ่งลองหมื่น
รันต่อรัน
อ่า
หนึ่ง
รันต่อรันมาแล้ว
นี่ครับบรรยากาศ
ผมว่ามันมันแรงไป
ไง
อ่าคู่หยุดโลกจริงๆครับเนี่ย
นิดนึง เออ
โนโล
กราบสวัสดีเมียมาพูดกลุ่มกลุ่มเคลียร์ของเด้อ
เอ้ามาจากไหนเนี่ย
สามหนึ่งพี่ไหวไหม
ช่างเอี่ยวครับช่างเอี่ยว
เราเราเล่นแค่รันเดียวเดียวมีใครเอาไหม
ช่างเอี่ยวครับช่างเอี่ยวนะ
เออ แล้วเล่นจบสามเขาต่อสามหนึ่งให้แสนหนึ่งตอนนี้เออ เออ โอเคฮะ
อ่าพูดคุยตกลงกติกากันเรียบร้อยครับ
ไม่มีฮะ
อ่ะ
มีไหมฮะมี
ลุกกันแล้วครับอ่ะถอยหน่อยเรา
อ่ะไม่มีใครเดินเดี๋ยวรันต่อรันก็ได้ไม่เป็นไร
มาแล้วครับเนี่ยอ่า
เดี๋ยวจะโอสักครู่ฮะ ฟูดฟูดมาเต็มเลยเซนตรงเซนเซอร์ฮะเอาไง
เออมีใครไปเฝ้ายัง
เออ
มีใครไปเฝ้ายัง
เนี่ยเดี๋ยวสักครู่ฮะพี่โอ๊ตอยู่ไหนไม่รู้พี่โอ๊ต
เป็นคู่หยุดโลกครับ แม
อ่าอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง
่
เดี๋ยวฮะ
ครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวอย่าเพิ่งครับ
เสียรอนสาแก้ว
ขออนุญาตไปเคลียร์เซ็นเซอร์ด้านหลังก่อนนะเดี๋ยวมีใครโดนตัดนะครับจบเลยนะ
เจอกับ สวนมะพร้าวครับ อืมเป็นไง
รบกวนเลยฮะคนที่อยู่ในแขกนะ
อ่าอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง นะ
ใคร อ่ะตรงนี้ฮะมุมนี้ครับรบกวนนั่งลงเลยฮะ เดี๋ยวจะไม่เห็นไฟนะ
โอ้โห นี่คุณดัน
เดี๋ยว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 รอหลังเส้น
คน
แม่
เดี๋ยวรอ
คนดันเข้ามาเนี่ยยัง
สมกับเป็นคู่
รอ
ไงเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ที่ทุกคนรอคอยครับโอ้โหดู เอฟ ซี เทียบเลย
พี่ป๊อปป่ะพี่ป๊อปป่ะล่ะ
โอ้โหเสีย
เนี่ยคนยังเดินเป็นตลาดสดอยู่เลยข้างหลังน่ะ
ดูครับโอ้โหดู
ทำไมฝั่งขวามีหมูสดขายหรือไง
บรรยากาศครับตอนนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ป๊อปเข้าไปดูลูกพี่ป๊อปวิ่งไปดู
นะ พี่ป๊อปพกหนังยางมาด้วย
อ่าด้านนี้นะครับก้มลงหน่อยก้มลงหน่อยนะอันนั้นครับชี้มาแล้วครับ
อ่ะมุมนี้ฮะมุมนี้ฮะ
มุมนี้มุมนี้เลยฮะ
อ่ะโอเคฮะ
ลงตรงนี้หนึ่งโอ้สุดยอดนะสุดยอดจริงครับ
เอาครับตอนนี้มีการยกแล้ว
แม่อ่ะหลีกทางหน่อยนิดนึง
หลบฮะหลบอ่า
อ่าไม่เป็นไร
เอา
หลบนะฮะ
หน้าสู้กันใหม่
โอ้โห
รถนะฮะไม่ใช่ขนมปังฮะ
แพ้
โอ้โหชนแล้วไม่มีนิ่มนะบอกไว้ก่อนนะครับ
ครับ นี่ฮะแล้วพรสุภาใช้ยางไอ้นี่เลยนะ
อ่าดูลายหน่อยดูลายฮะ
ยางอาร์เอฟเนี่ยยางที่เป็นสนับสนุนของสนามกระท่อมเจ้าเงาะ
ใช่ครับ
ทีแรกอะถ้ารถไม่ดับนะไล่อนาวินเขาก็จะเขาก็จะวิ่ง
มาครับ
นะยังไงเขาก็วิ่งนะครับแต่ทีนี้ว่ารถมันดับแล้วสตาร์ทไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากตบมือกับไล่นาวินเดรอนอีกหนึ่งครั้งครับ นะสู้ขาดใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะขับรถตั้งแต่เมื่อวานขอบคุณมากเดี๋ยวชมเลยครับพรสุภาวิ่งโชว์ในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือกับพรหน่อยครับวันนี้ครับพรสุภาครับ
ปิดไฟหน้าก่อนลูกพี่ปิดไฟหน้าก่อน
มองลายไม่เห็นเลยฮะปิดไฟหน่อยอ่าตรงละตรงละตรงละ
ปิดไฟหน้าก่อน อ่า
ตรงแล้วครับตรงละ
โอเค บอสจะได้รูปสวยๆอ่า
วันนี้บอกเลยสนามแตกครับโอ้โห
อันนี้ เป็น อี ที ใช่ไหม อี ที พร้อมแล้วค่อยออก
อ่าเปลี่ยนเป็นอีดี
พร้อมแล้วค่อยออก
ระวังนะครับระวังนะครับรถชุดแรงนะฮะ รถออกเร็วนะครับ
ปลายแท็กไม่ข้ามแล้วนะครับปลายแท็กนะครับ ไม่ข้ามแล้วนะครับเดี๋ยวรถจะออกไปแล้วนะครับปลายแท็กนะครับ
มอไซค์ครับมอไซค์ดูดู
เอ่อพี่ป๊อปพี่ป๊อปอะไรพี่ป๊อปเอง
อ่าไม่ให้ดูอ่าผู้ชมด้วย
พี่ป๊อปออกขวาไปเลยเข้าเลนนู้นเลย เข้าไปแท็กนู้นพี่ป๊อปเออข้ามแท็กไปเลย
ยังไงพี่ป๊อปว่าไง
อะไรอ่ะ
สุภาตัวแรงครับเนี่ย
ครับ วิ่งเขาจะวิ่งโชว์
วันนี้นะครับที่ย้อยไล่ของสนามเจ้าเงาะนะครับ
อ่ะพร้อมแล้วจัดเลยฮะ
เอาเรียกรอบครับ
ดูว่าจะได้กี่วิครับตอนนี้
เป็นอีกนาทีนะ โอ้โหสับหน้าแทบยก โอ้โหสุดครับสุดจริงครับโอ้โห
เอาขอเสียงพรสุภาเลย
ฟังเสียงครับ สับหน้าอย่างนี้เลยสวัสดีครับโอ้โห
ครับอ่ะ
ยอมยอมครับ
จัดครับโอ้โห เอฟ ซีเพียบเลย
รถสตาร์ทไม่ติดแล้ว
นะฮะ
อ่านี่ครับบรรยากาศ
ขอบคุณมากมากโอ้โห
ขอบคุณขอพระทัยขอพระใจโทมากครับ
ใจ คนตั้งใจมาดูคู่นี้นี่เต็มที่นะครับแต่ด้วยนะครับไล่อนาวินนะครับเขาทำเต็มแล้วนะครับเขาทำเต็มที่แล้วนะครับขอบคุณ
สุดแล้วครับสำหรับไล่นาวิน ก็กำลังใจครับเป็นกำลังใจให้
ระวังรถฮะคนที่เดินข้ามฮะ อ่าใครจะเล่นหัวสุภาเงินมารวมเลยฮะทีเดียวเลยฮะมา